สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTAAOMค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ้อมก็จะพาเพื่อนๆมา room tour คอนโดของอ้อมนะคะ ซึ่งคอนโดของอ้อมนะคะที่นี่เนาะก็ยังไม่ได้ตกแต่งเลยนะคะ เป็นคอนโดห้องเปล่านะคะเพิ่งตรวจรับได้ไม่นานนะคะ เสียงอาจจะก้องๆสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่ก็เดี๋ยววันนี้อ้อมเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆมา room tour คอนโดทั้งหมดนะคะก่อนตกแต่งค่ะจะเป็นยังไง ตามอ้อมไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องแรกของเรานะคะ ที่อ้อมจะพาเพื่อนๆไปดูนะนั่นก็คือห้องน้ำนะคะ ซึ่งพอเปิดประตูห้องเข้ามาแล้วนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำกันค่ะ ค่ะสำหรับห้องน้ำของอ้อมนะคะ ด้านขวามืออันเนี้ยก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็น ช่องเปล่าๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวอ้อมคิดอีกทีนึงว่าอยากทำอะไรนะคะ ค่ะถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นราวแขวนผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็เป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นฝักบัว สำหรับอาบน้ำนะคะสำหรับห้องน้ำนะคะ จะค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีกระจกกั้นเนาะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วนติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ อันนี้ทางโครงการทำที่ติดตั้งไว้ให้แล้วนะคะ ที่เหลือเราก็สามารถนำมาติดตั้งได้เลยนะคะ สำหรับห้องน้ำก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่าถัดไปนะคะที่เราจะไปดูกันนะคะ ก็คือเป็นยังอยู่บริเวณส่วนของหน้าห้องน้ำนะคะ นั่นก็เป็นส่วนของซักล้างนะคะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็จะมี ท่อระบายน้ำไว้ให้แล้วนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีปลั๊กไว้ให้นะคะสำหรับติดตั้งเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีพื้นที่ค่อนข้างพอสมควรเลยนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะอ้อมก็ตั้งใจจะติดตั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ความลึกเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ ขนาด 60 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะอ้อมก็เลยใช้สำหรับวางเป็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะสูง 230 เซนติเมตรนะคะ ค่ะถัดมาค่ะ เป็นฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ตรงหน้าประตูเนาะตรงนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นกล่องไฟนะคะ ตรงนี้อ้อมก็คิดไว้ว่าตอนแรกจะทำ built-in นะคะ แต่เนื่องด้วยงบประมาณของอ้อมคือจำกัดเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นที่ที่อ้อมทำที่สุดท้ายอ้อมก็เลยเปลี่ยนจากการทำ built-in นะคะ เป็นตู้รองเท้า ซึ่งอ้อมก็ใช้เป็นตู้รองเท้าของอีเกียนะคะ สามารถครอบกล่องไฟตรงนี้ได้พอดีเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวอ้อมมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เวลาเลือกตู้รองเท้าที่มันไม่ใช่แบบ built-in เนี่ย เราเลือกยังไงที่จะสามารถใช้กับการครอบกล่องไฟได้นะคะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นครัวของทางโครงการให้มานะคะ ก็จะมีตู้ครัวด้านบนแล้วก็ตัวเคาน์เตอร์ด้านล่างนะคะ อันนี้ขนาด 140 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูทีละส่วนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานที่ทางโครงการให้มานะคะ แล้วก็จะประมาณนี้เนาะ ค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลิ้นชักสำหรับใส่ช้อนส้อมทางโครงการเขาก็ให้ ตัวกล่องสำหรับใส่ช้อนส้อมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถัดลงมาเป็นที่สำหรับวางเตาไมโครเวฟค่ะ ซึ่งทางโครงการก็ทำช่องไว้ขนาดค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ทางโครงการก็ออกแบบให้เราสามารถที่จะ ใส่ ปลั๊กไฟสำหรับเตาไมโครเวฟแล้วก็ต่อมาที่นี่ได้นะคะ แต่ว่าอ้อมมีการทำ built-in เนาะ เพราะว่าปลั๊กไฟอ้อมใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้อาจจะ มีทำเพิ่มเติมนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นที่เก็บของเนาะ ก็แต่ว่าขนาดชั้นไม่สูงมากนะคะ สามารถใส่เป็นที่เก็บของได้ค่ะ แล้วก็ฝั่งซ้ายเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ด้านล่างเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกล่อง เอามาคิดไว้ว่าเดี๋ยวน่าจะทำเป็นชั้นสำหรับเก็บของเพิ่มได้นะคะ ก็ถัดมาด้านบนค่ะ ก็จะเป็นตู้เก็บของเลย ทางโครงการก็เตรียมไว้ให้ ประมาณนี้ บานตู้เป็นแบบ soft close นะคะ นี่เลย ค่ะสำหรับขนาดของความกว้างของ top ครัวนะคะ จะมีความกว้างอยู่ 140 เซนเนาะ แล้วก็ขนาดครัวที่ทางโครงการให้มาเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าของอ้อมเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะอ้อมเป็นคนไม่ทำอาหารนะคะ แต่ว่าจะทำกาแฟทานที่บ้านเองนะคะ พื้นที่ตรงนี้อาจจะเก็บของไม่เพียงพอนะคะ อ้อมก็เลยทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ เคาน์เตอร์บาร์ไว้ตรงนี้นะคะสำหรับ นั่งทานข้าวแล้วก็ เก็บของได้ด้วยนะคะ จะขนาด 140 เซนแล้วก็กว้าง 70 เซนติเมตรเนาะ เดี๋ยวถ้าอ้อมทำ built-in เรียบร้อยยังไง เดี๋ยวอ้อมมาแชร์ให้ดูกันนะคะ ค่ะ ส่วนถัดมาตรงนี้นะคะ จะเป็นมุมทีวีของเราเนาะ มุมทีวีตรงนี้มีขนาด กว้างแบบ บวกกับตู้เย็นเนี่ยประมาณ 270 เซนติเมตรเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าอ้อมก็คือทำเป็นตู้เย็นอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มุมทีวีตรงนี้ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าที่เก็บของอ้อมน้อยนะคะ ข้างๆมุมทีวีเนี่ยอ้อมก็เลยทำเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าเพิ่มอีก1ชุดนะคะ เพราะว่า เสื้อผ้าค่อนข้างเยอะ ถ้าย้ายจากบ้านมาคอนโดเนี่ย ก็คือต้องมีที่เก็บของเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนบานประตูนะคะ อันนี้อ้อมก็คือเล่นใหญ่ไฟกระพริบมากๆเลย เพราะว่าอ้อมเอาบานประตูตรงนี้ออกไปเลยนะคะ เพราะว่าห้องอ้อมมีขนาดค่อนข้างเล็กนะคะเพื่อนๆ อ้อมก็เลยเลือกที่จะเอาบานประตูออกแล้วก็ทำเป็นซุ้มโค้งแทนนะคะ แล้วก็เวลาเปิดปิดใช้งานแอร์เนี่ยก็คืออ้อมเลือกวิธีที่จะใช้เป็นผ้าม่านเปิดปิดแทนที่จะเป็นบานประตูกระจกแบบนี้นะคะ ส่วนถัดมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ตั้งโซฟาค่ะ แต่เนื่องด้วยแบบอ้อมมีพื้นที่เล็กนะคะ ข้างๆที่ตั้งโซฟาตรงนี้นะคะ อ้อมก็เลยทำเป็นชั้นตู้โชว์ด้วยค่ะ เพื่อที่แบบว่าเอาไว้เก็บของกระจุกกระจิกเพิ่มได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนกันบ้างนะคะ ห้องนอนเราก็จะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงปลายเตียงแบบนี้นะคะ ซึ่งตู้เสื้อผ้าเนี่ยมีขนาดเล็กเกินไปนะคะ อ้อมก็เลย สั่งทำ built-in ใหม่ยกชุดนะคะ โดยการรื้อตู้เสื้อผ้าอันเดิมออกนะคะ แต่เดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูตู้เสื้อผ้าอันเดิมกันก่อนเนาะ ก็คือทางโครงการให้มาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นแบบนี้เป็นแบบบานสไลด์ค่ะ ด้านนอกเนี่ยเป็น ลายไม้ปิดผิว ปิดด้วยผิวลามิเนตลายไม้นะคะ ด้านในเนี่ยจะเป็นปิดผิวลามิเนตสีขาวค่ะ ก็ของการก็ทำเป็นแบบนี้มาให้ ด้านขวาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนเก็บของราวเสื้อผ้าแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักค่ะ สำหรับคนที่มีของใช้ไม่เยอะนะคะ ก็น่าจะเพียงพอในการเก็บของเนาะ แต่ว่าของอ้อมค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใช้ของทางโครงการเนี่ย ก็จะเก็บของไม่พอนะคะ อ้อมก็เลยสั่งทำ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ เดิมทีเนี่ยอ้อมอยากทำ ตู้อีเกียใส่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยอ้อมทำตู้อีเกียใส่แล้วก็ให้ช่าง built-in มาเก็บงานให้เนาะ แต่ว่าในส่วนของตรงเนี้ยตู้อีเกียขนาด 236 ไม่สามารถใส่ได้ เพราะว่าพื้นที่ความสูงตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ พื้นที่ความสูงตรงนี้ของอ้อมมีแค่ 230 เซน ด้านบนสุดถึง 260 เซน อันเนี้ยไม่สามารถใส่ตู้อีเกียขนาด 236 ได้นะคะ อ้อมก็เลยตัดสินใจทำเป็น built-in แทนค่ะ มาฝั่งนี้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระจกเพื่อออกไปทางระเบียงนะคะ วันนี้ก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะโครงการข้างๆกำลังทำอยู่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้เป็นหัวเตียงนะคะ ซึ่งอ้อมก็จะใช้เตียง 5 ฟุตตรงนี้เนาะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยอ้อมก็ยังทำเป็นตู้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลิ้นชักเก็บของไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าคอนโดเนี่ยค่อนข้างเล็กนะคะ ฉะนั้นอ้อมก็ทำตู้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงเตียงนะคะ อ้อมก็ยังทำเป็นลิ้นชักด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของค่ะ ค่ะ สำหรับคอนโดก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับการรีวิวคอนโดของอ้อมในวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็คอนโดยังเป็นห้องเปล่าอยู่ เดี๋ยวเรารอ built-in มาลงแล้วอ้อมจะอัปเดตหน้างานให้เพื่อนดูกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะบอก trick เล็กๆน้อยๆในการตกแต่งคอนโดของอ้อมให้เพื่อนๆทราบกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อ้อมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ฝากติดตามคอนโดแต่งเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ฝากกด ไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ